สวัสดีค่ะแม่ผลค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ผลครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ผลเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาค่ะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 เลขแม่ผลเข่าเนาะค่ะ
ครับผม
จ้า
แม่ผลฝันว่าได้ฟันผีเนาะค่ะผีเข้าไปอยู่ในบ้านค่ะ
ครับผม ครับ
และเลขของแม่กับเข่าค่ะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยค่ะ
งวด
ถือไว้ค่ะคุณแม่
วันที่หนึ่งนะครับน้องงวดวันที่1มีนาคม2567ครับผมแม่ผลเป็นฝันครับผมฝันว่าผีเปิดประตูเขามาในเฮือนเนาะคุณแม่เนาะ
แม่เนี่ยนอนอยู่
แล้วก็คุณแม่ก็เอามีดฟันผีเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ฟันสามเทือเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ตายคอรอเพิ่นว่าครับ
พันสามเถือ
ครับ
ค่ะเลขตีจากฝันค่ะ30 ค่ะ
ฟันสามเทื่อครับ ครับ ครับ
ไก่ชอนวันพระไปได้พันก็ยังว่า
อืมครับ
บัดงวดนี้เนาะค่ะ คุณแม่ว่าคุณแม่ฝัน คุณแม่ฝันมื้อใดคะคุณแม่
พันขึ้นบ้านอยู่เนี่ย
คุณว่าง
ฝันขึ้นว่านเป็นวันพระเนาะค่ะ
ครับ
ที่แม่นตัวเป็นวันพระตัวสิ
ค่ะเป็นวันพระเนาะค่ะ
จะได้ถึงหูพันลามก
ค่ะ มื้อนี้วันที่10แม่นบ่บ่าวทองพูน
แม่นครับวันที่ 10ครับ
มื้อนี้วันที่10เนาะค่ะสาวหนิงกับบ่าวทองพูนมาตามคุณแม่
เออ
ไปให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เว้าสู่ฟังในคุณแม่ฝันจังได
อันแม่นั่นพันเนาะ
ค่ะ
อันผู้เพิ่นไปปะ ยังให้เบิ่งแต่เพิ่นตายอะไรแต่ว่าเป็นหมู่เดียวกันนะ
ครับ
นี่นะคนบ้านดงกระชู่นี่
ครับ
บ้านนี้จังไดเจอพันละหมกปลาหีหีนั่นก็เที่ยงที่แรกมันเป็น ม่นๆบองกล่องเนาะ
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้แดงจึ้งคืงอันเป็นหยังคือเฮ็ดอันหยังคือของตัวคือแดงแท้ถามกับของหมู่กันเรามันตายไปแล้ว
แต่ว่าเพิ่นตายแล้ว
ครับ
ตายแล้ว
อืม
ตัวไปเฮ็ดจังไดตัวเอามันเอาสีท่าที่นั่นทางนั้นพออีจุงมันว่า
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นเขาเอาสีท่าบ่คือแดงคือลิปสติกเขาว่า
อืม
อันนี้หิมน้ำหยังแดงไปลอยได้แดงแป๊บเมื่อแต่ว่าพิแต่ว่ามันม่นๆเนาะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
อันมันสิเป็นม่นๆน่ะนะสิแปลว่าจังไดล่ะบาด
ฝันสั้นๆบ่คุณแม่
พันเห็นหีนี่ พันเห็นหีมันแม่นมันสิมี55บ่
อืม ครับ
คือ50บ่เว้ยมันคนตายเนาะ
ฝันเห็นของหลักเนาะ
เห็นหีคนตายแล้วได้นี่มาเห็นนี่
อืม คุณแม่เพิ่นก็ฝันเนาะค่ะฝันเขาเอิ้นว่าฝันลามกเนาะคุณแม่เนาะ
เออพันละหมกตัว
ค่ะฝันลามก
พัน
บ้านนี้ ฝันสั้นๆซ้ำนี่บ่คะคุณแม่ มีต่อไปอีกบ่คะในความฝัน
บ่พันทนขอที่แจ้งมานอนเสือกสำน้ำนอนบ่รับได้เมื่อคืนวานนี่เพราะว่าเป็นห่วงผู้มันไปผ่านเด้
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ก็บ้านในร้านก็สิขึ้นมาแต่อยุธยาเพิ่นมาฮอดที่6 ทุ่ม
ค่ะ
ก็เลยตาแข็งไปเสือบตี 4ได้นี่
อืม แล้วก็ฝัน
โอ้
บ้านนี้คุณแม่ หมู่ที่ว่าที่เพิ่นตายไปแล้วที่ฝันถึงนี่ เพิ่นอายุจักปี
จักมันอายุรามใดมันหลงค่ะมันหึง
ครับตายไปโดน
แต่ว่าหมู่เดียวกัน
ครับ
รุ่นเดียวกันบ่คะกับคุณ
หลวงปู่ผัวเก่าเพิ่นต้องมาบวชอยู่นี่ปู่พัด
อืมครับ
น่ะผัวเพิ่นได้น่ะ
อืม
มาบวชอยู่บ้านมันย่างนั่น
ครับ
ค่ะ
ก็ลูกสาวเพิ่นก็คู่อึมอยู่บ้านดงกระชู่
ค่ะ
ครับ
แล้ว
เฮาสิไปแปลว่าจะได้บ่
แต่ว่าอายุนี่คุณแม่จำบ่ได้แม่นบ่
บ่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 
อืมจำบ่ได้เนาะค่ะ
บ่บ่พี่ก็สิพี่ปีหนึ่งนี่แหละคือพี่แม่นี่คิดว่า
ค่ะ แต่เพิ่นตายได้จักปีแล้ว
โอ้ยน่าลูกเพิ่นจนได้ลูกได้ผัวจนมาเรียนจน
ครับ
อืม
เป็นผู้ใหญ่
ตาย
โดนแล้ว
ลูก
โดนแล้วครับ
เนาะค่ะโดนแล้วเนาะค่ะ
โอ้ยจน
เพิ่นเสียไปโดนแล้ว
70 แล้วตายไปจนแม่จนเนี่ย70
ค่ะ อืมแม่จนได้70แล้วเนาะ
ก็ว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
จนได้ถาม
ถ้าแม่นตีจากฝัน
จนได้ถามชื่อหอมว่า หอมเป็นหยังจังไปป่าอิหยังให้บ่พอไอ้จ้งนี่แหละเพิ่นหัว เพิ่นยิ้มว่าซั่น
โอ
อืมค้รับ
อันจังดาจังหูเอาลิปสติกอิหยังไปทาในหีในหยัง
เอามาญะให้เบิ่งเลยบ่คะ
แม่ก็เลยบอก <coughs> เพิ่นก็เปิดออก เปิด <coughs> ออกมันก็แดงไปลอยอยู่ในอันแคบอันนั้นเฮือเหล็กบ่มันแดง
อืมครับ
<laughs> บ้านนี่ <coughs> น้ำหอหิมบ่อยง่ายซะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันลามกแห้งคัก
ค่ะ
แดงเอาลิปสติกทานี่เลย
อืม แต่ว่าหั้นบ่เห็นเป็นตัวเลขแม่นบ่
เป็นไง หากบ่เห็นเป็นตัวเลขเห็นแต่หีหยังบ่
อืม
จะได้จุหูไปเป็นจังซั่นหีก็ให้แปลให้แป้เอาไปจักแล้ว
ถ้าแม่นให้ตีคุณแม่สิตีให้ตัวใด
โอ้ยแม่ก็ว่าหาหาแล้ว
55
หาก็สิหาศูนย์ตัวคนตายเนาะ
50กับ55เนาะ
แม่น
คุณแม่ให้ค่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากถ้าฝันลามก
ก็แล้วแต่ซื้อมุนเอาขึ้นเอาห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 กก็ซื้อเอาติล่ะ
ค่ะ เลข
ว่าถ้ามันขึ้น
ส่วนมากถ้าฝันลามกมักสิเป็น 46เนาะค่ะ 4664
มันก็แล้วแต่ผู้พันได้น่ะ
ครับ
4554เนาะค่ะ
เออเออ
สิประมาณนี้
หีมันหาอยู่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
บางทีก็มันลงก็มีแล้วแต่ผู้เขาฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่คุณแม่ให้มา55กับ 50คุณแม่ให้มาสองขุมเนาะค่ะ
อืม
หากับ 50
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่า
แม่ว่าสิซื้อตัวนี้แหล้ว
ถ้าจะตีจากตัวเลขอะ
สิเสี่ยง
เพื่อเพิ่นเสียไปแล้วนะครับคุณแม่เนาะเพิ่นตายไปแล้วเห็นเนี่ย
แม่นเออเพิ่นตายแล้ว
เพิ่นตายไปแล้ว
ในหีคนตายเนาะ
สิบ่มีศูนย์ซะบ่คุณแม่เพิ่นตาย
ค่ะ
จังหวะนี่ล่ะจังหวะแม่
0
04
045
บ่
ครับ
045 3ตัวเนาะค่ะ
แม่น
ครับเพิ่นลางคนเพิ่นก็ บางเทื่อเพิ่นก็ฝันเห็นของลับผู้หญิงเพิ่นอาจตีเป็น4แม่นบ่คุณแม่
เออ
เพราะว่าผู้หญิง
4
มันแล้วแต่ผู้
ก็น้ำสี่
ผู้หญิงก็นำ 4
พันเนาะ
เนาะค่ะ
อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าแม่พันขุเทือนมันมีหาออกมา
แต่
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่ามันเป็นกลมๆเด้ล่ะสาวหนิง
ค่ะ
มันม่นนามันม่น
เออ ก็สิบ่เป็น40ซะบ่ล่ะคุณแม่
บ่ฮู้แล้วล่ะ
คุณแม่ให้มา 50
40โอ้ 50
หี
แนวแม่บ่ฮู้แม่ก็แ
ห้าเพิ่นว่า
อืมครับ
ม่เคยพันก็เถือว่าแปะม่วนนี่ไม่ได้หาล่ะหี
อืม
โอ้
มันต้องหาอยู่แล้ว
คุณแม่นี่ถ้า
อืม
เคยฝ่าฟันแนวนี้ตีเป็นหาแม่นบ่คุณแม่
แม่นแม่คิดว่าเห็นแต่กี้ว่า
ครับ ก็ซั่นก็เอาตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นตีให้เนาะครับเนาะแต่ว่าถ้า FC เพิ่นอยากตีเป็นตัวอื่นก็ให้เพิ่นตีไปนะครับคุณแม่เนาะ
เออก็แล้วแต่เพิ่น
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นสิหมุนขึ้นหมุนลงแล้วแต่จะเอาต่ำกว่านั้นก็แล้วแต่เอา
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
สูงกว่านั้นก็แล้วแต่
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
บ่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 
ค่ะ
ฝันแล้วก็ตีแต่ละคนก็ตีบ่คือกันผู้นึงคนเป็นตีเป็นตัวหนึงคนก็ตีอีกตัวหนึงเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ค่ะ
ก็ฝันคือกันก็แล้วแต่โชคไป
คุณแม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ครับ
ให้มา50กับ55เป็นเลขของคุณแม่เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่า
จ้ะ
เลข3ตัว แอดตีให้เป็น045 เนาะค่ะ
เออ
045
เอา045หรือบอกกับ 450 เนาะค่ะ
เออ จังซั่นตัว
045กับ450นี่คุณแม่มักตัวไหน 3ตัว
มันสิออกวันใดบัดนี้
เลขออกวัน
วันศุกร์ ศุกร์หรือวันเสาร์สาวหนิง
ว่าหันวันศุกร์เลย
เสาร์ค่ะ
วันเสาร์ครับ
เสาร์บ่ศุกร์
รอบนี้ออกวันเสาร์ครับ
เลขออกวันเสาร์ค่ะ
รอบนี้ออกวันเสาร์
มันสิเป่าไปจักแล้วเนาะวันเสาร์เป่า
วันเสาร์เป่าบ่คุณแม่
55
อาจจะซีซีอีกด้วยล่ะ
บ่วันเสาร์มันเป่าบ่ว่า55บ่
แสดงว่าคุณแม่เพิ่นมัก
โอ้ยแล้วแต่
55 คุณแม่มัก 5550เนาะค่ะ
ครับคุณแม่มาเลขหาเนาะ ครับ
ค่ะ
แม่มักตัวนี้ทีแล้ว
อืม
ก็เอาตามคุณแม่นี่แหละเพราะ
ค่ะเพราะว่าเป็น
ไอ้เชื่อว่าหางจักสีจังใดเนาะ
เป็นฝันเพิ่นนะครับมาฝันเพิ่น
ฝันเพิ่นเป็นโชคของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะค่ะ
ครับคุณแม่ผล
จ้า
คุณแม่ผลเนาะค่ะ
เพิ่นก็
จ้า
คุณแม่เพิ่นก็ฝันลามกเนาะครับเนาะ
หันละมกจะบ่อยากแก่หมู่ฟังนะ
ครับ ครับ ครับอันนี้ผู้เฒ่าเฮาก็บอกกันตรงๆซื่อๆเนาะครับเนาะเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็
เอออันนั้นบอกว่า
บอกกันว่าฝันเห็นหยังก็ฝันเห็นอันนั้นเนาะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย
เออ เออ
FC และท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเพราะว่า คุณแม่เพิ่นฝันมันก็เว้าตรงๆไปก็ต้องขอโทษขออภัยครับผมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังมันเป็นแค่ความฝันเนาะคุณแม่เนาะ
นั่นมันฝันเนาะบ่ได้คิดว่าจะได้
มันเป็นแค่ครับ มันเป็นแค่ความฝันครับบ่
ค่ะ
จังได๋จะหูไปฝันแท้
ได้เว้า บ่
ค่ะ
บ่ตั้งแกล้ง
ได้ตั้งแกล้งตั้งใจเว้าที่เว้าเรื่องลามกเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
เออ มันฝัน
ค่ะ
ความฝันคุณแม่เพิ่นฝันเพิ่นก็เว้าสู่ฟังครับ
บ่แม่นว่าสิไปคิดว่ามันลามกจังซั่นจังซี่บ่แม่นได้มันตั้งมาฝันเอาซื่อๆ
ครับ ครับเพราะว่าตีความฝันเนาะคุณแม่ก็เว้าตรงๆไปครับเพราะมันเป็นความฝันเนาะมันบ่ได้เว้าบ่ได้ตั้งใจว่าสิเว้า
ค่ะ ค่ะ
แม่นจักมันสิจังได๋แล้ว
ลามกเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ผลค่ะ
ครับ ครับ
ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภเรื่องวันใหญ่กับคุณแม่ในงวดวันที่16มีนาคม2567นี่ค่ะขอให้ได้โชคอีกเนาะคุณแม่เนาะขอให้
ครับ
สา
มาขอให้เข้าอีกคือเก่าค่ะเพราะว่า
แม่น
ไปตามคุณแม่เป็นคลิปแรกเนาะบ่าวต้องพูนเป็นคลิปแรกเลขคุณแม่กับเขาเลยค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่2 เนาะค่ะเป็นงวดที่2
ครับ ครับผม
แม่น
ของเดือนมีนาของเดือนของวันที่16มีนาคม2567เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่ผลหลายๆค่ะที่แม่ผลบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
อุ้ยมาถามความพันจะสิไปแฝงแก่ผู้เพิ่นบ่เว้าแล้วผู้ละคนเพิ่นก็ต้องเว้าให้ฟังดอกผู้ถามเนาะเพิ่น
ครับ ครับ บอกสู่ FC ฟังนะครับคุณแม่เนาะเพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับ
ค่ะค่ะขอบคุณแม่ผลค่ะขอบคุณค่
สา
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ผลครับ
ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ผลค่ะแม่ผลนี่เพิ่นฝันเห็นหมู่เก่าเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าหมู่เก่าเพิ่นนี่ได้ตายไปแล้วเนาะค่ะตายไปแต่หลายปีแล้วเพิ่นว่าจังไดจังมานั่งยะ ของลับให้เบิ่งเพิ่นว่าค่ะของลับของหมู่เพิ่นก็แดงจึงคืงเพิ่นว่าแดงคือจังเอาลิปสติกทาไว้นี่เพิ่นว่าเทิงแดงเทิง กลมมุ่นลึงคึงอยู่เพิ่นว่าค่ะแล้วแม่ผลเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขที่ได้มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านก็เป็นเลข3ตัวกับ2ตัวค่ะเลข3ตัว 50 450 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ 4646 เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ 5555 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ผลค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ผลเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นี้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ